มันแดง มันไม่สวยเลย
มันต้องเท
ต้องเท ต้องเท
ถ้าว่าไม่เทมันเสีย
มันรื้อไปรื้อมา มันแดงหมด
มันแดงไง
มันเยอะ
แต่น้องว่าแม่ว่าน้าเขียวถามว่า ฉีดยาเขาว่าละบ้างวะ
<laughs>
เดี๋ยวเปียวกลาอีมันไม่ขอใส่อย่างนั้นเลย
อย่างนี้ตะกร้าหนึ่งนี่กี่กิโลครับผม
ประมาณ 20 25 ได้ปะ
ไม่ถึง
20 กว่าแล้ว
เวลาตัดได้ตัดตั้งแต่กลางนี้
เออ ราว 22
เออ 20 วาขึ้นบนถนนนะ โอ้ ได้หลายตังค์ไปเลย
บางที
ครับ
บางครั้งได้ 80 โล
80 โล
โล
โอ้
70 ไม่ใช่ ไปส่งก็ 70 มันนี่
โห
70 โล
72
70 ซอง เออ แล้วพันวาแล้วนะ ถ้าส่งมาได้ 20 โลมันก็พันวาแล้ว
โอ้โห เต็มไปหมดเลย
ยังน้อย
วันหนึ่งได้กี่โลครับเนี่ย
นี่มันยังเริ่มยังน้อยอยู่
เหรอฮะ
มันเช้า 2 เช้า 3 มันเยอะอยู่ 7-8 ตัว
ถึงจะใช้ได้
เออ นี่พรุ่งนี้ได้หมด
พรุ่งนี้ก็โตแล้ว
โอ้ มันใหญ่ มันโตไว
เนี่ย แต่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เก็บได้
พรุ่งนี้เก็บได้จะใหญ่เลยฮะ
ใช่
เอา พอแล้ว
นี่ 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 โห สุดยอดเลย เขาเรียกว่าเห็ดฟางใช่ไหมครับ
ฟาง
แล้วเรามี
นี่ยังขึ้นน้อยเนี่ย เห็ดไม่เยอะก็เรามา 6 โมงเช้าก็ทัน
อ๋อ แล้วเก็บกี่คนฮะ สองคน สองคนนี่เองฮะ โอ้
แต่ถ้าเห็ดเยอะเนี่ยเราก็ต้องดูเวลา
ครับ
พาไปนะ
เห็ดเยอะเราก็ดูว่า
สมมติว่าถ้านี่มันใช้ได้ มันเด็ดไปเลยครับ
ใช้มีด
อ๋อ ใช้มีดตัด
แบบนี้
อันนี้
ว่าแค่ไปตอนยิงไม่กล้าโทษนะ เขียวว่า
แบบ
อ๋อ
เอาไปก่อนนะ ไม่ได้เลย
นี่ฮะ
แบบนี้ก็เลย
โทษครับ
ให้หนูไปให้
นี่ฮะ โอเค โอ้ สุดยอดเลยอะ
ไม่ได้เลย
สดจากสวนแน่นอนเลย <laughs> สวยมากเลยครับ
ตัดที่ตัดได้ เดี๋ยวคอยให้โหลไปให้ เดี๋ยวคอยทั่ว
เออ เดี๋ยว
เอาไปกินก่อนนะ
นั่นเอาไปกินก่อน เอาไปกินก่อน
พอขัดช่วงอดีถึงเรียกอะไรให้พาไปบ้านนะ
โอ้ ลูกใหญ่มากเลยนะ
พาไปบ้านเลย
นั่นนะ เดี๋ยวผมก็ให้โหลพาไปว่ามันเอาไง
ครับ
เออ เอา
ถ้าว่าเอาไปนี่มันเอายา
มันช้ำหมด
มันยา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นั่นโตเช้าเยอะหมดนะ
โอ้ มันเยอะเยอะหมด
เก็บ
ได้หมด
นี่พรุ่งนี้บอกแล้วเก็บ
ครับ ได้หมด ครับ พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วฮะ โอ้โห สวยมากเลยไป
พอแล้วนะ เราถ้วยนึงนะ
<laughs>
เอาไปกินก่อน
เดี๋ยว เออ พอว่านุกแค่เขาพาไปทำต้องเรียกอะไรก็
ไอ้ข้าวว่าชุด 2 บาทอยู่น่ากิน นั่นขอต้นนั้นชุด 4 ชุด 5 แล้ว
เออ ก็บาทมันนั่นแหละ มันนวลดี
ค่ะ ชุด 4 5 แล้ว
ขอบคุณครับ
โลพายหมดนะ
โลบ่าวกับโลสาวพาไปขาย ไอ้นู่แค่ว่าทำถุง 40 มันโลหวา
เออ มาซื้อ มาซื้อ
แบบว่าเราใส่ขาวๆ ไปเลยอะนะ
นี่มัง
นี่นะเกียวเอ้ย
นี่มังคุดทั้งนั้นนะฮะ
ฮะ
มังคุดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันไม่มีลูกตอนนี้
ดีค่ะ
อ๋อ สวยมากเลย เดี๋ยวถึงเวลามันจะมาถ่ายที่นี่เลย
อ๋อ
ครับ
มาเที่ยวไปกันกับรถมาเลยแต่เที่ยวสวนกัน
แกไป
เฮ็ด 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 แล้วก็เอาเหรอ
ไอ้ เอาไปตะ ใส่ไปตะ แกมันตุ่มโต มันออกแกตุ่มโต
โอ้ สวยมากเลยอะ
หนูก็พาไปทำแกนู้นนะ
นี่ใหม่ๆ เลยเนาะ
นั่นน่ะ โรงเรียนเขา
ครับผม
อันนี้เก็บเช้าที่ 3
ครับ
เช้าที่ 3
เช้าที่ 3
มันเก็บได้เป็นเดือนเดือนกว่า
โทษครับ โอ้ นี่ฮะ
ได้เป็นเดือนว่าลูก
ดีเลยนะ โอ้ อันนี้อีกนี่กี่วันล่ะครับ ถึงจะได้
หมด นี่พรุ่งนี้ได้หมดนี่
ได้หมด
อันนี้เก็บแล้วเมื่อกี้
นี่เก็บแล้ว
อันนี้ยังไม่เก็บทีนี่ นี่ยังไม่เก็บที ชั้นบนไม่เก็บที ชั้นล่างเก็บแล้ว
ชั้นบนเต็มหมด เราขึ้นยืนแล้ว
ต้องขึ้น